รู้ใจประกันออนไลน์ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช็คราคาประกันฟรีใน หกสิบ วิ คลิกลิงก์ที่ใต้คลิป รับ Gift Voucher จากเซ็นทรัลกรุ๊ปมูลค่า สองร้อย บาท สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ช่วงประมาณตีห้าของวันเสาร์เมื่อไม่นานมานี้ ลิฟที่เริ่มจะเข้านอนหลังจากที่เขานั้นเพิ่งทำงานเสร็จกลับมาถึงบ้าน เขาคิดว่าจะตื่นสักช่วงเที่ยง และออกไปหาอะไรกิน เพราะวันต่อไปคือวันหยุดที่เขารอคอยมาอย่างยาวนาน แต่ทว่าฝันร้ายแบบที่ไม่ต้องนอนก็มาหาเขา พอช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามาในบ้านนาทีนั้น เมื่อได้ยินแบบนั้น ลิฟเองก็ตื่นมาแบบอัตโนมัติ เขาเอาหมอนปิดหน้าตัวเอง และพยายามข่มตานอนต่อ ไม่เกินห้านาที ก็มีเสียงตะโกนเข้ามาในห้อง ลิฟตื่นได้แล้วเช้าแล้ว ไปส่งพ่อหน่อย สองชั่วโมงคือจำนวนเวลาที่เขาเข้านอน จากที่ฝันไว้ว่าจะตื่นสักเที่ยง กลายเป็นว่าเจ็ดโมงเช้านั้นเขาต้องตื่น เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นและเข้าใจเป็นอย่างดี อาการหงุดหงิดจากการที่ต้องถูกรบกวนเวลานอน และคนที่มาปลุกคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆ แต่สำหรับลิฟแล้วนั้น วันหยุดที่อยากจะนอนยาวๆแบบนี้ กลับต้องมาหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เขาเดินไปหาพ่อทันทีที่ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา พ่อของเขานั้นตะโกนเสียงดังแบบไม่เกรงใจ เขาถามทันทีว่าต้องการอะไร ไม่รู้หรือว่าเขาเพิ่งจะได้นอนไปเอง พ่อของลิฟก็บอกว่า อยากจะให้ลิฟนั้นไปช่วยยกของที่บ้านอีกหลังหนึ่ง หน้าตาของลิฟที่ไม่พอใจ เริ่มแสดงความหงุดหงิดออกมาอย่างเห็นได้ชัด เขาขับรถยนต์ของตัวเอง โดยมีพ่อและน้องชายไปด้วยกัน น้องชายของลิฟนั้นอยู่ในวัยสองขวบที่ติดไปด้วย ก็ซนซะเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่ลิฟคิดอยู่ในใจ เมื่อไปถึงบ้านอีกหลังหนึ่ง ต้องบอกก่อนเลยว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของพวกเขา แต่เป็นบ้านเพื่อนของพ่อลิฟ ด้วยความไว้ใจเพื่อนของพ่อ ก็เลยให้กุญแจบ้านเอาไว้ และให้เข้าไปเอาของได้เลย พ่อให้มาขนอะไรแต่เช้า นี่คือสิ่งที่ลิฟถาม พ่อนั้นก็หันมาตอบว่า เก้าอี้นะ อยากให้ช่วยมาขนหน่อยประมาณห้าตัว แล้วเอากลับมาบ้านเรา พอดีเพื่อนพ่อมันไม่ใช้แล้ว ก็เลยอยากจะยกให้ จากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันยก เขาเอาของค่อยๆออกมา ต่างช่วยกันอยู่สักพัก ในตอนนั้น น้องเล็กก็เดินเล่นในบ้านหลังนั้น โดยไม่มีใครสนใจ และเมื่อยกของขึ้นรถกันเสร็จ คนเป็นพ่อก็เอะใจว่า น้องนั้นหายไปไหน ลิฟก็บอกว่าตอนเดินออกมา ก็เห็นอยู่ในบ้านหลังนั้น ทั้งสองคนเดินเข้าไปตามน้องชายในบ้าน ตอนนั้นสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกันก็คือ น้องชายวัยสองขวบ กำลังเล่นกับตุ๊กตาไม้ในห้องนั่งเล่น อย่างสนุกสนานอยู่คนเดียว และที่แปลกมากๆเลยก็คือ ตุ๊กตาไม้นั้น เหมือนจะขยับเองได้หน่อยหนึ่ง ก่อนที่ลิฟต์นั้นจะเห็น มันก็หยุดทันที ดูจากภายนอกมันคือตุ๊กตาไม้ที่สูงประมาณเท่าคน มีข้อต่ออย่างเห็นได้ชัด น้องชายที่หัวเราะอย่างสนุกสนาน เมื่อเห็นแบบนั้นทั้งสองก็อุ้มขึ้นรถ แต่ระหว่างที่เดินออกมาจากบ้าน น้องชายของลิฟก็ตะโกนอยู่ตลอดทางว่า จะเล่นจะเล่นจะเล่น จะอยู่เล่นกับพี่เขา ลิฟไม่พูดไม่จาอะไร รีบออกจากบ้านหลังนั้นทันที คนเป็นพ่อก็ยิ่งไม่พูดไม่จาอะไร รีบออกจากบ้านเหมือนกัน เมื่อลิฟไปส่งพ่อและก็น้องชายที่บ้านอีกหลังเสร็จเรียบร้อย ลิฟถามคนเป็นพ่อทันทีว่า บ้านหลังนั้นมีอะไรกันแน่ ในตอนแรก ลิฟก็ไม่อยากจะถามอะไรแบบนั้น แต่เพราะอาการของพ่อนั้นมันแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัด ว่าพ่อนั้นต้องรู้อะไรบางอย่างแน่ๆ แต่พ่อก็อุ้มลูกคนเล็กไป แล้วบอกว่าไม่มีอะไร ไม่ต้องคิดมาก จากนั้นลิฟก็กลับบ้านไปนอนต่อ เขาตื่นมาในช่วงเย็นและเห็นว่าไฟในบ้านไม่เปิด มืดไปหมด ขณะที่กำลังเดินไปในบ้าน เพื่อที่จะไปเปิดไฟ หางตาของเขาก็เห็นเหมือนคนวิ่งผ่านเข้าไปในความมืด เขาเดินไปตรงนั้นอย่างช้าๆ และจะดูว่าใครกันที่เข้ามาในบ้าน แต่แล้วจู่ๆเขาก็เอะใจได้ว่า ถ้าเขาเปิดไฟ เขาคงเห็นอะไรชัดขึ้น เขาจึงถอยหลังไปเปิดไฟ แต่จังหวะที่เปิดไฟปุ๊บ เขาหันซ้าย เพราะเหมือนได้ยินเสียงคนเรียกชื่อของเขา แต่พอหันไปเขาก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เขาเห็นนั้น มันคือหุ่นไม้เมื่อช่วงเช้าที่เข้ามาอยู่ในบ้าน ด้วยท่าทีที่น่าขนลุก เจ้าหุ่นนั้นยืนด้วยท่าทีคล้ายกับกำลังลำอยู่ อยู่ทางผ้าม่าน เขาตกใจอย่างมากและก็คิดว่า ทำไมเจ้าหุ่นไม้นี้ถึงมาอยู่ในบ้านเขาได้ เขารีบโทรหาพ่อของเขาทันที โดยพ่อของลิฟก็บอกว่า ทำไมถึงถามแบบนั้นล่ะ ก็เราสองคนช่วยกันยกมาไว้ที่บ้านด้วยกันไม่ใช่หรอ เพราะตอนเที่ยงๆอ่ะ พ่อเข้าไปเอาหุ่นนี้จากบ้านของเพื่อน และพอมาถึงบ้าน พ่อก็เรียกเราให้มาช่วยยก ลิฟเองยังตื่นขึ้นมาช่วยยกเลย ลิฟได้ยินแบบนั้นก็งงมากว่า ทำไมเขานั้นจำอะไรไม่ได้เลย แต่ที่แน่ๆนั้น เขารู้สึกไม่ดีอย่างมากกับหุ่นตัวนี้ และไม่อยากเอามันมาไว้ในบ้าน เขาถามพ่อไปอีกว่า พ่อ แล้วทำไมถึงเอามาไว้ในบ้านล่ะ เอามาไว้ที่นี่ทำไม ปลายสายเสียงของคนเป็นพ่อก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่ะเพื่อนของพ่อจะเข้าไปเอา เพราะบ้านของมันน่ะมันขี้เกียจเข้าไป เลยจะแวะเข้ามาบ้านเรานี่แหละ คืนนี้นอนเฝ้าบ้านแล้วก็หุ่นตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน จากนั้น พ่อของเขาก็กดวางสายไป เช้าวันต่อมา ลิฟก็ตื่นมาดูนาฬิกาแล้วก็พบว่า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง และอีกสิ่งที่เขาเห็นก็คือ หุ่นตัวนั้นได้หายไปแล้ว ลิฟก็เห็นว่าพ่อของเขานั้นอยู่ด้านล่างของบ้าน เอ้า พ่อ มาทำไมแต่เช้าอ่ะ พ่อได้ยินแบบนั้นก็งงว่าทำไมลูกชายของเขาพูดแบบนั้น พ่อก็เลยสวนไปว่า นี่แกงงอะไรของแกเนี่ย ก็เมื่อสองชั่วโมงก่อนน่ะ เรายังยกหุ่นตัวนั้นขึ้นหลังรถกระบะไปด้วยกันอยู่เลย แล้วลูกก็เห็นหน้าเพื่อนของพ่อแล้วด้วย ลิฟได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งงงกว่าเดิม ว่าตอนนี้เรื่องราวมันคืออะไรกันแน่ ทำไมเขานั้นจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว แต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรพ่อ ว่าทำไมเขานั้นถึงจำอะไรไม่ได้ ลิฟยังคิดในแง่บวกอีกว่า บางที ช่วงหลังที่เขาทำงานหนัก อาจจะทำให้เขานั้นมีอาการเบลอๆไปบ้าง ระหว่างวันเขาก็นั่งทำงานอยู่ในบ้านนั้น ไม่ได้คิดเรื่องพวกนั้นต่อ คืนนั้นเป็นคืนที่ลิฟนอนไว เพราะตอนเช้าเขาต้องออกไปทำธุระเรื่องรถยนต์ คืนนั้นเขาก็หลับไป ในฝันของเขานั้น เขาเห็นเงาดำๆอยู่ตลอด ท่ามกลางที่มีอะไรบางอย่างไล่ลำอยู่ ก็มีพวกควันธูปลอยคละคลุ้ง ลิฟเองไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร กลับรู้สึกปลอดภัยด้วยซ้ำ แต่ไม่นานนัก ก็มีเสียงดนตรีไทยดังเข้ามาในฝัน และควันธูปนั้นก็จางหายไป คนที่ไล่ลำอยู่ก็เริ่มชัดเจนขึ้น กลายเป็นรูปร่างของหุ่นตุ๊กตาไม้ที่ไล่ลำอยู่ จากที่อ่อนช้อย กลายเป็นแข็งกระด้าง ไม่สวยงามแบบเมื่อกี้ จากนั้นหุ่นไม้ก็วิ่งพรวดเข้ามาหาลิฟ จนเขานั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขาเริ่มรู้สึกกลัวและไม่โอเคอย่างมาก ที่ทำไม หุ่นไม้นั้นต้องมาวุ่นวายกับเขา ทั้งๆที่เขาเองไม่ได้ทำอะไรให้ จากนั้นเขาก็เข้าไปถามพ่อว่า ทำไมในคืนนั้นต้องเอาหุ่นไม้นั้นมาไว้ที่บ้านของเรา ทั้งๆที่มันก็อยู่บ้านของเพื่อนพ่ออยู่แล้ว ด้วยความเป็นพ่อ และไม่อยากโกหกอีกต่อไป พ่อก็เล่าว่า หุ่นไม้ตัวนี้น่ะ เป็นหุ่นที่เพื่อนพ่อซื้อมาเพราะมันสูงเท่าคน อยากเอามาไว้ตกแต่งประดับในบ้าน แต่ก็เจอเรื่องราวแปลกๆอยู่ตลอด และบ้านที่เราเข้าไปนั้นน่ะ เพื่อนพ่อเองก็ไม่กล้าแม้แต่จะเข้าไปนอน บวกกับความกลัวและอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยอยากเอาไปขายให้คนอื่นต่อ มาเลยขอพ่อเอามาไว้ที่บ้านของเราเนี่ยแหละ เพื่อที่ว่าเช้าวันต่อมานะ มันจะได้เอาไปขายเอง แต่ไม่ว่ายังไง ลิฟเองที่ได้ฟังแบบนั้น ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เขาก็ถามต่อว่า จริงหรือเปล่าที่ผมช่วยยกเจ้าหุ่นไม้อันนี้ พ่อของลิฟก็บอกว่า อันนั้นน่ะเรื่องจริง แกมาอาสาเองเลยนะ แต่สายตาของแกมันนิ่งมากๆ ถามคำก็ตอบคำ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ลิฟบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้จริงๆ ราวกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างนั้น สิงเขา และใช้ร่างกายเขาเป็นทางผ่าน ในการให้เอาหุ่นนั้นออกไปหาเจ้าของใหม่ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ